สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานเทคอนกรีตคานชั้นหนึ่งครับ ที่บ้านโคกลามตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังเทโซนห้องน้ำนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ดูกันยาวๆเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้รับชมตามผมมารับชมได้เลยครับ วันนี้ก็ ทำการเทคอนกรีตคาน ชั้นหนึ่งครับบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับ ก็โซนห้องน้ำนะครับ เราก็จะเหลือเหล็กเอาไว้เพื่อที่จะผูกเหล็ก พื้นห้องน้ำนะครับ เหลือไว้ผูกเหล็กเลยเดี๋ยวเขาจังบล็อกตัวนี้ไว้ อืม จีตรงๆนะ หมอว่าแม่เราหมอว่าปวดหัวไปดิ หนัก อาการหนักบ่ <laughs>
เอาน้ำกันนะเข้ม ไม่อัดเลย
เป็นห้องห้องบล็อกไปแล้วมัน มันมันเป็นหู เท่ตรงนี้จะน้อยก็ได้เหลือไปพอเขา โอเคแล้วซ้ำ หรือจะหาใหม่มาบล็อกตัวนั้นน้ำ นี่โซนห้องน้ำยังไม่เต็มครับ อากาศดีครับพี่น้องวันนี้ ลมเย็นๆครับยี่สิบเอ็ดองศา เปียงแล้วเพื่อนนั่น ยังปูนเขาตาบ่ ยังเปียงพี่ปูนเขาตาบ่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอามันแจ้งกันตัว มีรถอยู่บ่ ตอนนี้มาเทช่วงโซนกลางคานครับ ย้ายจากโซนทิศตะวันออกครับมากลางคานนะครับแล้วก็จะมาโซนนี้นะครับ โซนสุดท้าย เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม เทต่อจาก โซนห้องน้ำนะครับ ใกล้เต็มแล้วทั้งนี้ จังเอาไว้มาจีหัวเสา มีการจี้ก็มีผลนะครับ เราจี้เพื่อไม่ให้มันเกิดฟอง หรือว่าเกิดรูโพรงนะครับ แล้วก็การจี้นั้นก็เป็นการจี้ให้คอนกรีตเราไหลเข้าแบบ ได้ ง่ายและสะดวกนะครับ จี้นานหรือว่าแรงเกินไปก็อาจทำให้แบบนั้น มันอ้าหรือมันแตกได้นะครับ ก็ค่อยๆจี้ไปครับไม่ให้รูโพรงครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับงานเทคานชั้นหนึ่งของทีมงานเรานะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทั้งหมด แปด คิวนะครับแต่ที่ผมบอกไว้ เจ็ด นะครับ ก็เผื่อเลือกเผื่อขาดนะครับ นี่ ก็ฝากติดตามผลงานของทีมงานเราไว้ด้วยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ